Stone Story RPG เกมนี้เนี่ยไปเจอโดยบังเอิญแต่คิดว่าทำไมมันน่าสนใจจังวะ เราไม่ได้เจอเกมอะไรนะ เกมมือถือที่แบบมันคุณภาพดีมานานแล้วอะไม่เป็นแต่เกมนี้อะไรไม่รู้ อ่ะอันนี้มาลองเล่นดูว่าเกมมือถือเกมนี้มันจะดีขนาดไหน โอเคมา แต่เพื่อเริ่มเหรอ คุณไม่เห็นอะไรเลย คุณได้ยินอะไรหรือเปล่า ไม่ได้ยินเลย คุณรู้สึกถึงบางอย่างไหม ที่พื้นน่ะ มีก้อนหินอยู่ อันนี้คือก้อนหินเหรอ ก้อนหิน1ก้อน2ก้อน 3 4 5เริ่มอ่านไม่ออกแล้ว <laughs> อะไรวะอ่านได้แค่นี้ก็ โอเคมา อะไรเอ่ยวะ โอ้ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ผมจะ เก็บก้อนหินเหรอ What is it? What is it? Deadwood อะไรสักอย่าง อะไรเลยทีนี้ เก็บไม้ อ๋อ ไงต่อ เฮ้ย อะไรอะมียุง <laughs> ยุงเหรอ มอสกิโต เฮ้ย โจมตีมัน โจมตีมัน เอาแล้วผมกดอะไรไม่ได้เลยนะ อ่ะ มีกล่อง อ่ะ อุ้ย โอ้ย อะไรอะนั่นมันต้นไม้ปีศาจ บ้าจริง มันบอกว่า เฮ้ กลับไปที่ที่นายมาซะ หรือไม่ก็ข้ามแม่น้ำ โอเคหรือเปล่าอะไรหนุ่ม มันบอกว่าให้เราทิ้งงั้นเหรอ เอ้า What เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ อะไรอ่ะ ผมมี อ๋อ มันสามารถสร้างได้ อันนี้คือการสร้างของงั้นสินะ โอเค เข้าใจแล้ว แล้วผมได้เป็น โชเวล หรือว่าจะเป็น Hatchet H ผมว่าน่าจะต้องสร้างพลั่วเพื่อขุดดินแน่เลย ลองสร้างขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค เฮ้ย เราสร้างอันนี้ได้ด้วย โอเค เรียบร้อย คราวนี้เรา What อ๋อ แล้วไงต่อวะ กลับไปที่ด่าน Deadwood Deadwood Canyon เก็บไม้มา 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 เจอมอสคิโต้ แล้วผมกดอะไรไม่ได้อ่ะ นี่แหละมันแย่ตรงนี้แหละ คือมันให้เราดูเฉยๆเรากดไม่ได้ อ๋อเดี๋ยวอ๋อเราไม่มีหินเนอะ แปลว่าเราต้องกลับไปฟาร์มหินก่อนใช่ไหม อ๋ออย่างนี้นี่เอง อย่าบอกว่ามันแค่ให้ฟาร์มเฉยๆอะ ถ้าเราจะข้ามแม่น้ำไปได้ยังไงอะ เนี่ย ฉันจะข้ามไปอย่างไร นายกลับมาอีกแล้วเหรอเบโก บีกอนแปลว่าอะไรวะ นายอีกแล้ว งงเตกเลยครับตอนนี้ โอ้ผมพลาดอย่างแรงเลยที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเนี่ย อ๋อ นี่คือ ไม่ใช่ ยูทเดี๋ยว ทำไมโอดาปืนนึกว่าไม้กางเขนสิเอาอันนี้แล้วกัน นี่คืออะไรอะ Throwing no อันนี้น่าจะเป็นดวงตานะครับ อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ ช่างมาเถอะ กลับไปที่ Deadwood กลับไปที่ Deadwood พร้อมกับมีพลั่ว โอเค ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจนะ แต่ว่าผมอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกนี่ดิ ทำไงอ่ะ แม่เจอมอสคิทัลแล้ว แล้วจะสู้กับมันยังไงอะทีเนี้ย เอาพลั่วฟาดมันเลย เออ เอาพลั่วขุดดินแล้วยุงตายได้ยังไง งงเต็ก โอเค ยังไงต่อ มาอีกแล้วกันเหรอ Not with Brodia from reject นี่ไงไอเทมมาจากไหนเอ่ย ขวานไม่สับมันซะเลย ลองดู อาจจะสู้กับฉันได้หรือเปล่า อ๋อในกาดียังไงมาทำฉัน กาดีอะดิเพราะฉันมีขวานไง เซโลเกียจะแก้แค้นฉัน อะไรเนี่ย แปลว่าอะไร อ้าว ตายแล้ว ได้กล่องมา ไอเทม ดูนี่มันมีอะไร เปิดมา ว้าว ชัง เมทัลชัง แล้วก็หัวใจ หัวใจคือ what มันหมายความว่ายังไงวะ โอเค ไอเทม นี่เหรอ เราต้องใช้ปะ 1 ใน 3 ของ เหล็ก ต้องเก็บเหล็กเพิ่มใช่ไหม หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ่ะ เลฟ โอเค จบด่าน อีทวูดหรือเปล่า เอ้า ไงต่อทีเนี้ย เดี๋ยว งง อ่ะ กลับมาด่านแรกด้วยการเก็บหิน เก็บหิน เก็บหิน แล้วก็เก็บหิน แล้วก็เก็บหินอีก1ก้อน อีก2ก้อน อีกก้อนหนึ่ง อีก1ก้อน อีก2ก้อน แล้วก็ อ๋อ เราต้องมาขุดหินตรงนี้ครับ ที่มันบอกเราในตอนแรกนั่นเอง ลองดู ดิก อะไรวะ นั่นทำอะไร อ้าว โอ้ โอ้ไม่รอด <laughs> ทำได้ด้วยเหรอวะ เดี๋ยวนะ ทำไง ดิก ดิกคือ ไอเทมก่อน ไอเทม ผมต้อง pickaxe ปะ ลอง shovel ก่อนนะ shovel โอเค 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 เฮ้ย แล้วนายจะขุดไปทางไหนกันเนี่ย เฮ้ย ได้อะไรมา Metal Chunk อันที่สอง Mission complete โอเค เดี๋ยวมารวมกัน เฮ้ย ให้มันต้องรวมกันใช่ไหม พวก metal chunk เนี่ย อันนี้คือชิ้นแรกครับ อันนี้คือชิ้นที่สอง โอเค ต่อไปทำอย่างไร แล้วมันมีแค่สองด่านนะ เฮ้ย Clean your sword แปลว่าอะไร อะไรเนี่ย ต้องใช้หิน 22 ก้อน แล้วก็ไม้ 35 เพื่อสร้างเลื่อยเหรอ แต่ด่านมี2ด่านอะทำไง ลองเลื่อยกันมา เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ว้าว ด่านใหม่มาแล้ว ด่านใหม่ขุดกำแพงเอ้ย ลองดู อ้าว มันไม่ใช่ด่านใหม่นี่หว่า มันคืออะไรกันนะ ถือว่าเป็นเกมปริศนาที่สุดยอดมาก Spider Web ถ้ำแห่งความน่ากลัวงั้นเหรอ ถ้ำแห่งความน่ากลัวจะเป็นยังไงกันเอ่ย เฮ้ย แต่ sound effect ก็ทำมาได้ดีเลยนะ เฮ้ย สไปแมงมุม เฮ้ย ผมเก็บอะไรอะ ทา แมงมุมมะ เฮ้ย ฆ่ามัน ฉันจะเปลี่ยนอาวุธให้กับนาย ฉันจะให้ดาบกับนายแล้วกันนะ อีกมือนึงก็ถือขวาน เอาแล้วขวานถือได้ นั่นแหละ ไปกันเลย นายต้องฆ่ามันให้ได้ นี่เลย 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 แล้วไงต่อ โอ้โห ตัวแม่ ตัวแม่ตายซะ นี่ไง ดาบสองมือ คิริโตะคุง ไอตัวแม่เต็มไปหมดเลย นี่ไง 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 โอ้เดือนละ15แล้ว ตายซะเถอะ เจอทาอีกแล้วครับ เก็บทามา อะไรคือทายังมุมเมอไม่รู้ นี่เอาไปแปลทีหลัง เฮ้ย แมงมุมบินได้เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ มันคือค้างคาว เฮ้ย ได้อัญมณีอะไรมา Star Stone ว้าว กดแล้วมีแสงใช่ไหม จำได้เลย คือต้องเล่นด่านพวกนี้ซ้ำอีกตั้ง5รอบเลยใช่ไหมเนี่ย เอ้ยให้ตายเถอะ โอเคผมว่าได้ Star Stone มาแล้วมันต้องให้เราเก็บ star พวกนี้ให้เต็มเลยป่ะเนี่ยผมได้ เชด ชิกกระจากชิกกระเจก stone มาแล้วก็ star stone มันให้ทำมันอ่านดูดิ เมื่อไหร่ก็ตาม ช่างมาเถอะ อ่านไม่ออก ไปด่านแรกกันเถอะนะครับว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า หรือมันให้ฟาร์มหินเฉยๆวะ น่าจะประมาณนั้น เฮ้ย อุ้ย อะไรตกลงมา นั่นมันอะไร เฮ้ย เราต้องเอาโชเวลออกมา โอเคขุดมัน ขุดเข้าไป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  ฮะไม่มีอะไร ขุดเข้าไปอีกขุดเข้าไปอีกเพราะว่าต้องอยู่กองใหญ่แน่ๆเลยวะ กองใหญ่ขุดกองใหญ่ ไม่หายไปสักทีวะ ได้กล่องมาครับท่านผู้ชม ได้กล่องฮัมเบอร์ ดูดิมันจะมีอะไร เมทัลเอ้ยได้ดาบครับทุกคน แล้วก็ อะไรอะ เชียร์โอ้ยอ่านไม่ออกอะไรกันนะ อ่านดิ มันคือเกราะเหรอ ชิลเรื่องมันอ่านว่าชิลหรือเปล่าไม่รู้ดิ อ๋อโล่ครับอาจจะแปลว่าชิลหรือมั้งอ่านไม่ออก น่าจะประมาณนั้นโอเค กลับไปที่เดดวูดกัน เดดวูดแล้วกูงงจัดเลยอะ ถือดาบได้ไหม แล้วมีดาบสองมือแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ ดาบมือหนึ่งแล้วก็เฮ้ยเอาแล้วดาบถือได้มือเดียวนะ ไม่เป็นไร เราจะต้องเดินทางต่อไป เฮ้ยตรงนี้มันเปิดแล้วแล้วก็ไม่มีเจ้าปีศาจนั่น แล้วก็ไม่มีกิ่งไม้ด้วยนะ อ๋อนี่ไงกิ่งไม้เจอแล้ว แต่เพราะว่าตรงนี้มันต้องเป็นต้นไม้ปีศาจแน่เลยท่านผู้ชมว่างั้นไหม ก็ไม่เห็นมีอะไร โอ้นี่มันต้นไม้ปีศาจอย่างแน่นอน ใช่หรือไม่ เจ้าปีศาจอ้าวไม่ใช่อีก จำได้ว่ามันมียุงใช่ไหม แต่ก่อนอื่นเราต้องฟาร์มไม้ก่อนด้วยการเก็บ กิ่งไม้พวกนี้ โอ้ยมีด้วงกวางครับผู้ชม ให้ตายสิมีด้วงกวางซะด้วยอันนี้งงมาตั้งนานแล้วช่างมาเถอะ มาสู้กับยุงแล้วก็ด้วงกวางกัน โอ้ยรู้สึกว่ายุงจะตีเราไม่เข้าหลังจากที่เราโอ้ยด้วงกวางโอ้ยโอ้ยโอ้คาบุโตะมูชิโอ้ยโอ้ยจะตาย จะตาย ต้องเบิกตัวช่วยเป็นดาบสองมือนี่ นั่นแหละเกือบตายเลยท่านผู้ชม ได้กล่องมาอีกแล้ว เอาละมันมีอะไร ดาบอีกแล้ว แล้วก็อุ้ย helmet เอ้ย metal shark อีกอันนึง เป็นนี่ก็ครบแล้วดิ เดี๋ยวแล้วเราต้องทำยังไงกับ metal shark เนี่ย นี่ไง โอ้นี่เรา สร้างค้อนได้ จาก metal shark งั้นเหรอ แล้วก็ เอาค้อนมาตีกับ ทั่ง แล้วจะบอกนะว่าเราจะได้ดาบ เนี่ยมันอะไรกัน โอ้เราได้ทั่งมาครับทุกคน แล้วเราก็ what โอเคอ่ะลองดูดิอุ้ย กลายเป็นดาบ1ดาวปลดล็อก achievement damage 3 rank 5โอ้ไม่รอดอ่ะตีเข้าไปอีกอ้าวไม่ได้แล้ว อุ้ยอ๋อ อันนี้มันต้องเป็น แบบนี้แน่เลยอ้าว แล้วถ้าเราเอาโล่แทนล่ะ แต่เอฟเฟกต์ดีมากเลยนะชอบมากนี่เลยเอฟเฟกต์ดี ตีเอาเอฟเฟกต์โอเคพอละ เพราะว่าสงสัยต้องพอแค่นี้แล้วมั้งแต่อยากเล่นอีกด่านหนึ่งอะลองไปที่ ถ้ำแห่งความน่ากลัวสิ ว่ามันจะเป็นยังไง อุ้ยเราเจอค้างคาว ตายอุ้ยผมว่าถือโล่ไว้น่าจะดีแหละ เพราะเรามีดาบ1ดาวแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวว่า damage จะไม่พอไง โอเคนี่เลย รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวโอ้ไม่รอดทำไมมันเยอะขนาดนี้ล่ะเนี่ย นี่เลยนี่เลย ฉันฟันแกทีเดียวตายโหง โอ้ยโล่พังเลยเนี่ยโล่ไม่เห็นกันได้เลย ไม่เป็นไร จากนั้นเราต้องเก็บทามาก่อนเก็บมา เก็บมาเก็บมาอีกเก็บมาอีก อุ้ย รู้สึกว่าปีกมันจะใหญ่กว่าเดิมสงสัยจะเป็นบอส นี่นี่โอ้ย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  โอเคตาย นึกว่าผมจะตายซะแล้วโอเคเจอฮัมเบิล อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดดูแล้วก็ปิดคลิปซะ เราได้อะไรกันเอ่ยดาบอีกแล้ว สงสัยเราต้องตีบวกดาบอีกรอบแน่เลยผมขอไปตีบวกก่อนนะ อยู่ไหนเอ่ยนี่ไง1 2 3นี่2 3เดี๋ยวนะ ต้องเอาดาบมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้บวกตีเข้าไปเฮ้ยจะ2ดาว damage เพิ่มเป็น4โอเค อันนี้ลอง craft ดูดิ อ้าว ไม่พออีก โอเคครับ เกมนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน รู้สึกว่าจะมี EP 2 หรือเปล่า ผมก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจที่จะเล่นมากเลยนะ ลองดู setting ดิ Music Sound Video เออ save save ที่หนึ่ง นี่ไง เฮ้ย กดถูกหรือเปล่า อ๋อ ตกใจ ตกใจหมด โอเค งั้นก็ไว้เจอกันใหม่ โอเค งั้นก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะ ถ้าผมว่ามันต้องมี EP 2 อย่างแน่นอน แต่คงต้องนานหน่อยเพราะว่าเรามีเกมโจรอยู่ แล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ